รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราจะมีเวลาลืมตาเพียงไม่กี่วัน ปล่อยตัวไปวันๆเฝ้ารอสักวันจะหยุดหายใจ นี่แหละคือชีวิตคือเราจะเขียนมันอย่างไร ลงมือทำตามใจจะเป็นอะไรก็เลือกเอารักถ้อยคำดีๆในใจที่ยังไม่เคยใคร ก็คงหมดความหมายแน่นอน ฝันถ้าเราไม่ลงมือทำยืนรอต้องมีสักวัน มันคงเป็นเพียงฝันลอยลอยที่พื้นในตัวเราลอยขึ้นไปจนสุดปลายฝัน สุดยอดคือใครให้โลกได้รู้ว่าอยู่นี่ไงแค่ทิ้งความกลัวไม่มัวพะวงให้ต้องหวั่นไหวความฝันที่ว่าไกลคงไม่ลบเลือนไม่เลือนลางแต่ก้าวคนเดียวมันคงเปลี่ยวตัวอาจต้องมัวมองหากเธอช่วยประคองคงร้องลันลันลันลาจากนี้จะพาเธอบินให้ไกลจนสุดปลายฟ้าปล่อยให้ช่วงเวลาพารักของเราให้ลอยไปให้รักลอยไปถึงสุดยอด
มีความเชื่อมีความฝันและเครือมีเพียงแค่สามสิ่งแล้วฉันจะไปทางช้างเผือกความทะเยอทะยานจะเป็นยาแม่ของคนใจกล้าจะฝากรอยเท้าไว้บนดวงจันทร์ให้เหมือนนักบินอวกาศนาซาถ้าไปสู้ไม่มอดต้องรอดสุด
สนับสนุนโดย Honda Scoopy i แบรนด์วีต้า
เฮ้ย หยุด จะหอนอะไรนักหนา ไอหมาพวกนี้ ฉันอยู่เงียบๆก็ดีอยู่แล้วแกจะมาหอนทำไมวะ เฮ้ย หยุด จะหอนอะไรนักหนาไม่ใช่งู งูเห่าอะเห่าอยู่ได้ ขอบคุณมากครับ ซ้อมต่อนะ อย่าหอนนะ เฮ้ย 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 โอ้ยบ้าเอ้ยจิ้งจก เฮ้ย ใครวะเนี่ย แกเพื่อนพี่ต้าเหรอ ทำไมแกแต่งตัวแปลกๆวะ ยมทูต เพี้ยนมาเนี่ย แก มาทำอะไร ไปไหนไม่ไปฉันซ้อมกองอยู่ แกเข้ามาได้ไงอ่ะ บ้าหรือเปล่าคนไม่ใช่นมกล่องจะมีวันหมดอายุบ้าเหรอไปไปไหนก็ไป นี่ไอ้โลนี่
โอ้ยไอ้จิ๋มระเบิดอะไรของเองวันนี้เฮ้ยมันกัดนะทำไมปล่อยสิเว้ยเอ้ย
โอ้โหนี่ทำอะไรกันทุเรศที่สุดเลยเนี่ยฮะ
ยอดช่วยนะก่อนแล้วอุ้ย
ต้าปิดประตูเลยแอร์มันออกเห็นไหมฮะ
เอาตายแล้วแอร์ออกประตูเลยโอ้ยบ้าเอ้ยบ้านเรามีแอร์ที่ไหนแล้วตลกมันถึงไหนมาช่วยนะก่อน
เฮ้ยไอ้จิ๋มอะไร
เอาไปแล้วโอ้ย
นะเป็นไรป่ะ
เอาอย่าจับ
เอ้าเฮ้ยจิ๋มเป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยมันกัดก้นให้หน่อยทำไม
ฉันนอนอ่านหนังสือของน้าสนออยู่ดีๆแล้วฉันก็ฝันถึง ยมทูตอะ
ยมทูต
ยมทูต
ใช่แต่ฉันไม่เชื่อหรอกฉันก็เลย กระโดดกัดก้นมันไปเจ็บฟันไปหมดแล้วเนี่ย
ฝันบอกเหตุหรือเปล่าเนี่ยชักลางไม่ดีแล้ว
แต่ไอ้จิ๋มนี่โบราณเขาบอกไว้นะเว้ยใครฝันเห็นยมทูตอะ ดวงคนนั้นจะถึงฆาต
คุณน้าสนอครับนี่มันพศอะไรกันแล้วครับเนี่ยฝันก็คือฝันนะครับนะ
ไอ้จิมพูดถูกต้องมากเลยน้าสนอรู้อะไรไหมครับเนี่ยไอ้จิมเนี่ยมันอ่านหนังสือของน้าสนอนี่ไงกฎแห่งกรรมมันเลยเก็บเอาไปฝัน
เฮ้ยพี่ต้าแต่ของอย่างนี้มันไม่มีใครพิสูจน์ได้นะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ
ปัญญาอ่อน
โบ พี่หาทุกซอกทุกมุมหมดแล้วนะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเนี่ย ตุ๊กตาของพี่อ่ะ มันอยู่ที่ไหน
มันก็อยู่ในห้องสิพี่โบ๊ทสสารน่ะมันไม่หายไปจากโลกหรอก
แล้วมันหายไปไหนแล้ว วันนี้เนี่ยเวรโบทำความสะอาดบ้านด้วย โบอาจจะเผลอหยิบผิดเอาไปใส่ถุงขยะแล้วก็ได้
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าห้องพี่โบ๊ทเนี่ยรกยิ่งกับป่าดงดิบโบก็อาจจะหยิบผิดแล้วก็นึกว่าเป็นขยะแหละมั้ง
หยิบผิดเหรอโบนี่ตุ๊กตุ่นของพี่มันไม่มีความสำคัญกับโบเลยใช่ไหม
อ้าวก็แง่สิมันไม่ได้สำคัญอะไรกับโบนี่
แต่มันสำคัญกับพี่มากนะ ถ้าพี่ไม่ได้คืนเนี่ยเป็นเรื่องแน่
อะไรอ่ะพี่โบ๊ทแค่ตุ๊กตุ่นตัวเล็กๆตัวเดียวเนี่ยนะ
แต่ตุ๊กตุ่นตัวนี้นะเป็นของที่พี่รักมาก แล้วพี่ก็รักตุ๊กตุ่นตัวนี้มากด้วย
ไม่ต้องโมโหหรอกแค่นี้โบก็รู้แล้วว่าพี่โบ๊ทรักมันมากกว่าโบซะอีก ถ้าพี่โบ๊ทอยากได้มากนักนะเดี๋ยวโบจะไปหาให้เดี๋ยวนี้แหละ
ก็ไปสิ
ก็หลีกไปดิ
สามชาติฮะสามชาติสามชาติ ร็อก หมอลำ
เฮ้ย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 หยุดก่อน
สามชาติ
เฮ้ยหยุด คือ มีเรื่องว่ะไอ้จิม ฉันเพิ่งรู้จากน้าสนอว่าแกฝันถึงยมทูตเหรอ
ฮะ
ฮะฝันถึงยมทูตเลยเหรอ
ฝัน
จะตกใจกันทำไมวะฮะเด็กๆฝันนะเว้ยก็แค่ความฝันนี่ เมื่อคืนก่อนนะเว้ยพี่ต้าเนี่ยฝันว่าได้เป็นแฟนลูกสาวนายก
นายกรัฐมนตรี
นายกสมาคมพ่อค้าแคบหมู
พอเลย
คนเดียว
ไม่ต้องมาตลกเลย เอาสาระก่อนแล้วกัน คือไอ้เจมญาติฉันน่ะฝันเหมือนแกเป๊ะเลยนะ อยู่ๆต่อมา3 วันก็ตายอ่ะ
แต่ฉันน่ะไม่กลัวเลยนะเว้ย ฉันไม่เชื่อหรอกว่าฝันเนี่ยจะบอกเหตุ ถ้าฝันบอกหวยว่าไปอย่างนะเว้ย
ฉันเป็นเพื่อนแกนะเว้ยฉันไม่สบายใจว่ะ ฉันอยากให้แกทำพิธีต่อดวงชะตา
ต่อดวงชะตา
ขอร้อง ไม่งั้นแกชะตาขาดแน่
อ้าวทวินกินอะไรดีล่ะวันนี้ก่อนเลย
เอา ต้มโค้งป่องหนึ่งครับต้มยำมันกุ้งป่องหนึ่งหมูสับต้มยำป่องต้มยำกุ้งป่อง ผมว่าเอามาละป่อง ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หาอะไรกินอะน้อง
แมลงสาบ
อ๋อลุงเรวัตไม่อยู่นี่อดอยากปากแห้งขนาดนี้เหรอไม่บอกเลยบ้านเราก็มีเยอะแยะเลย
นี่แน่นี่แน่
โอ้โหอยู่ได้ไง
นี่ นายคิดว่าคนน่ารักน่ารักอย่างฉันจะกินขยะเปียกเหรอฮะพวกนายนี่มันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะสุดยอดมากอ่ะ
ไม่ต้องชมขนาดนี้ก็ได้อะคนคุ้นเคยกันคุ้นเคย
ด่าอ่ะ
อันนี้ผมถามแต่ละโบที่โบคุยหาอย่างเนี้ยดูจริงจังมากเลยอะครับ
ฉันเผลอเอาตุ๊กตุ่นตัวเล็กๆของพี่โบ๊ทรวมไปทิ้งกับถุงขยะดิ ฉันก็เลยต้องหามาคืนให้อ่ะ แล้วนี่พี่โบ๊ทเขาจริงจังมากเลยนะ ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะจะห่วงทำไมกับไอ้แค่ตุ๊กตุ่นตัวเล็กๆแล้วราคาไม่กี่บาท
โอ้จะได้แล้วนะโบ มูลค่าก็คุ้มค่ามันคนละเรื่องเลยนะครับ
ทวินก็พูดถูกนะ บางทีตุ๊กตุ่นตัวนั้นมันอาจจะมีคุณค่าทางจิตใจกับโบ๊ทก็ได้ ไม่เป็นไรอย่างนี้เดี๋ยวฉันช่วยดีกว่า
นายจะช่วยฉันหาเหรอ เยี่ยมไปเลยอ่ะ
เยี่ยมเลยช่วยยืนอยู่ตรงนี้แหละเป็นกำลังใจให้ไงเล่าไม่พอใช่ไหมถ้าไม่พอแล้วก็ทวิน
ครับ
แรปให้กำลังใจน้องมาหน่อย
ได้เลยครับ
ไป
มือกำพระสงบสติสัมปชัญญะเห็นโบคุยขยะอย่าเขินไปนะจ้ามือกำพระสงบสติสัมปชัญญะเห็นโบคุยขยะอย่าเขินมานะจ้า
นะไปวัดไหว้พระขอพรให้เองอยู่รอดปลอดภัยแต่ก็ไม่นึกเลยว่า
ตามความฝันจะไปสุดยอด